ครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆชาวที่ ชื่นชอบองค์พระสมเด็จเหมือนกันเนาะวันนี้ก็จะพามาชม องค์ที่ เก็บสะสมไว้นานแล้วนะครับ ก็เอามาถ่าย หลายรอบแล้วครับผมแต่ก็ยังไม่ได้เอามาถ่ายแบบชัดเจนประมาณนี้ไม่ได้ตั้งกล้องถ่ายเนาะ ก็เพียงแต่ เอามือถือมาถ่ายแล้วก็ แบบ ไม่ได้ให้ดูแบบเนื้อแบบละเอียดละเอียดเลยนะครับผม วันนี้ก็ได้โอกาสแล้วเนาะเพื่อนๆจะมานำเสนอนะครับพระองค์นี้ว่าเป็นยังไง เนื้อหามวลสารการยุบย่นและก็ มี มวลสารครบตามตำราที่ ทุกท่านทุกคนได้รู้จักกันนะครับผม เนี่ยโดยเฉพาะตรงนี้นะครับ โดยเฉพาะตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวจะขยายกล้องให้ดูนะครับผม ว่าจะเป็นยังไงเนาะ นี่นะครับจะขยายสุดๆเลยเนาะ นี่นะครับ เห็นไหมเพื่อนๆมันเหมือนเม็ดหยกเม็ดพระธาตุอะไรสักอย่างนะครับแล้วก็จะมีรอยยุบย่นลงไปนะครับเหมือนว่าการหดตัวของ มวลสารและแต่ ก้อนนี้ ก็ยังอยู่นะครับยังอยู่ยังไม่หลุดออกไปไหนนะครับผมก็เลยทำให้เป็นโพรงประมาณนี้เลยครับผม เป็นสีเขียวๆออกเหมือนหยกนะครับผม นี่นะครับ ดูความสวยนะครับ การหลุดล่อนของเม็ดมวลสารแล้วก็มีเม็ดเขียวเม็ดแดง นะครับ มาดูกันแบบละเอียดละเอียดเลยเนาะเพื่อนๆนี่ครับใต้ฐาน ความลึก นี่นะครับความลึก ล่องลึก ประมาณนี้เลยครับเพื่อนๆแบบดูกันแบบ ช้าๆ นี่นะครับเม็ดมวลสาร แล้วก็รอยยุบย่นตามกาลเวลานะครับ ต้องใช้เวลานะครับ การยุบย่นเป็นธรรมชาติแบบนี้ต้องใช้ การ